เมื่อสักครู่มีรายงานว่าหนึ่งในตำรวจที่ อยู่ในงานโต๊ะจีนบ้านกำนันนก ยิงตัวตายตรงนี้ท่านมองว่ายังไงครับ
ครับ ก็เพิ่งทราบข่าวเนี่ยแล้วก็รู้สึกตกใจนะครับแต่ว่า ผมเอง มองว่าไอ้น้องท่านผู้กำกับวชิราเนี่ย เขาถือว่า เป็นนักรบ ที่เขาเคยอยู่คอมมานโดมาก่อนเคยฝึก หลักสูตรที่ สุดยอดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือนเรศวร261โดดดิ่งพระสุธาเรียกว่าครบเครื่องพร้อมที่จะออกไปเป็นนักรบอ่ะ แต่พอเข้ามาอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าน้องเขาคงเสียใจที่ พาเด็กมันไปตายอ่ะนะครับพาน้องมันไปเสียชีวิตเนี่ย แล้วสังคมก็กดดัน นะครับที่ผมเองบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่ช่วยน้องวะหมาที่สุเหมือนกับเราจูงหมาไปเดินเล่นที่สนามใครจะมายิงหมาผมเนี่ยผมยังไม่ได้เลยผมคิดว่าน้องเขาคงกดดันตรงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพันเอกวชิรากับครอบครัวด้วยนะครับ
ครับถ้าตอนนี้ดูเหมือนว่าคดีดูเหมือนจะเรียกว่าไปกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ใช่ไปกันใหญ่ฮะที่ผมแนะนำนะ น้องครับ ให้การไปตามข้อเท็จจริงไม่ต้องไปเกรงใจใครที่จริงเนี่ยไอ้ผู้กำกับวชิราเนี่ย ถ้าพูดถึงจะ พอเกิดเหตุยิงเนี่ย ตัวเขาเนี่ย เอาไอ้สารวัตรทางหลวงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลซึ่งผมคิดว่าเขารอด เลยซ้ำผมไม่รู้ว่าท่านผู้กำกับท่านไหนนะที่พาไปส่งเนี่ยเขารอดด้วยเพราะว่าขณะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย มีการจับกุมมือปืนได้มีการจับกุมมือปืนได้แล้วยึดอาวุธปืนได้แล้วไอ้ทางนี้มันก็ทำหน้าที่มันไปส่งโรงพยาบาล ไม่ใช่กลัวความผิดเขาไม่ได้กลัวความผิดหรอกแต่ด้วยความเป็นนักรบเนี่ย ด้วยความเป็นนักรบเนี่ยมันเสียใจ และก็เครียด ผมเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวสารวัตรทางหลวงก็ไม่รู้จักตัวผู้กำกับนี่ผมก็ไม่รู้จัก แต่ผมยังนอนไม่หลับมากี่คืนนะเกิดเหตุมาเนี่ยนอนไม่หลับมากี่คืนน่ะ มันรู้สึกอเนจอนาถใจนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยตำรวจที่เหลือทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย หนึ่งพวกเราเนี่ยต้องมีศักดิ์ศรีเราต้องปกป้องคุ้มครองชาวบ้านนะครับและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระเทือนกระทบจิตใจสังคม ไม่ใช่เพราะตำรวจถูกยิงตายนะแต่เพราะเรามีหน้าที่ต้องดูแลปกป้องคุ้มครองประชาชนขนาดตำรวจยังโดนยิงตายเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเขาจะอยู่ได้อย่างไรเพราะนั้นเนี่ยท่านให้การไปตามข้อเท็จจริง ท่านให้การไปตามข้อเท็จจริง เห็นอะไรก็ว่าไปอย่างนั้นตามข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่าไปเกรงใจใคร อย่าไปกดดันอะไรให้การไปตามข้อเท็จจริงชะตาฟ้ากำหนดอยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะโดนถูกออกหรือจะติดคุกอะไรติดคุกมันก็ยังมีวันออกมานะครับ